ปัญหาที่นักลงทุนพบอยู่เสมอ คือการเลือกหุ้นไม่ถูกจริตกับสไตล์การลงทุนของตัวเอง บางคนลูกยังเล็กไม่อยากเสี่ยง แต่กลับไปซื้อหุ้นที่ผลตอบแทนสูง แต่ก็เสี่ยงสุดๆ ที่เรียกว่า high risk high return ตรงกันข้ามกับบางคนที่กล้าได้กล้าเสีย รับความเสี่ยงได้มาก แต่กลับไปซื้อหุ้นที่อยู่ในกลุ่มโตช้า ทำให้พลาดเป้าผลตอบแทนที่อยากได้ อ้าว แล้วต้องเริ่มยังไงดีล่ะ คำตอบคือ เราต้องแยกประเภทหุ้นให้เป็นค่ะ โดยทั่วไปแล้วหุ้นแบ่งออกได้เป็น หก ประเภท เรามาดูกันดีกว่าว่าจริงๆ แล้วคุณเหมาะกับหุ้นประเภทไหนกันแน่ ประเภทที่ หนึ่ง หุ้นโตช้า แหม แค่ฟังชื่อก็ไม่น่าซื้อซะละ หุ้นกลุ่มนี้ส่วนมากจะเป็นหุ้นของบริษัทที่อยู่ในอุตสาหกรรมที่อิ่มตัว หรือกำลังเป็นตะวันตกดิน สินค้ากำลังโดนแทนที่ด้วยนวัตกรรมใหม่ๆ หรือเจอคู่แข่งที่ต้นทุนถูกกว่า สังเกตง่ายๆว่าภาพรวมอุตสาหกรรมเติบโตน้อยกว่าหรือเทียบเท่ากับ จี ดี พี ของประเทศ ข้อดีของการซื้อหุ้นกลุ่มนี้คือ หุ้นมักจะเทรดกันที่ พี อี และ พี บี วี ต่ำ เพราะความคาดหวังของนักลงทุนไม่ค่อยมี ทำให้ราคาหุ้นไม่หวือหวาให้ใจหายใจคว่ำ สาเหตุเดียวที่จะซื้อหุ้นกลุ่มนี้คือ หวังเงินปันผลค่ะ เพราะบริษัทไม่รู้จะเอาเงินไปทำอะไร จึงมักจ่ายปันผลสูงประมาณ เจ็ดสิบถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของกำไร แต่ก็อย่าชะล่าใจไปนะคะ ถ้าบริษัทส่งสัญญาณผลประกอบการถดถอย สองถึงสาม ปีซ้อน ก็ต้องหลีกเลี่ยงค่ะ เพราะอนาคตเงินปันผลของเราก็จะลดลงด้วย ใครที่คาดหวังว่าจะเกษียณจากผลตอบแทนระยะยาวที่มากกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี หุ้นกลุ่มนี้คงไม่เหมาะ แนะนำให้ไปซื้อหุ้นกลุ่มอื่นดีกว่าค่ะ ตอนหน้าเรามาดูหุ้นกลุ่มที่สอง คือหุ้นกลุ่มแข็งแกร่งกันต่อ